เราได้ยินคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่คำนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง สมุทัยก็คือสาเหตุ ปัจจัย ตัณหา โลภโกรธหลง หรืออารมณ์ทั้งหก ซึ่งเป็นต้นเรื่องราวทั้งมวล มนุษย์ซึ่งมีโมหะ ความไม่รู้เป็นต้นทุน เมื่อไปสัมผัสอารมณ์หรือสมุทัย หากชอบก็แย่งชิง ไม่ชอบก็ทำร้ายกัน ชอบไม่ชอบเป็นทุกข์ เป็นสาเหตุแห่งการเกิดสังสารวัฏ คือการทำร้ายกัน พระองค์ซึ่งมีพระสัพพัญญูทรงทราบสาเหตุ จึงกำหนดการปฏิบัติคือมรรค ศีล สมาธิ ปัญญา ให้มนุษย์เดินตาม เมื่อมนุษย์เดินตามคือมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ทุกข์จะดับลง การดับของทุกข์เรียกว่านิโรธ ดังนั้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือหลักสูตรการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชน